สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาผัดผักกาดขาวกับเต้าเจี้ยวกันค่ะ กินแกล้มกับนี่ค่ะ น้ำปลาพริก แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ ข้าวต้มขาววันนี้ต้มแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เป็นคนบ่มักน้ำหลาย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อนใส่กระเทียมและพริกแดงจินดาลงไปค่ะ พอหอมได้ที่แล้วก็โยนผักลงไปเลยค่ะ ผักกาดขาวนี่สิหั่นลายยาวเด้อค่ะ บ่ได้หั่นลายขวาง มันสิเบิ่งเป็นตากินนะคะ แล้วก็ราดซอสปรุงรสลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสของเรามีหยังแหน่ที่เห็นเป็นเม็ดนั่นก็คือเม็ดเต้าเจี้ยวค่ะ ก็คือเต้าเจี้ยวเนาะ ใส่น้ำมันหอยหน่อย แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล ผสมเข้าที่แล้วก็มาเทราดโครมลงมาเลยล่ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่เห็นสีเขียวๆนั่นคือหอมญี่ปุ่นนะคะ หอมยักษ์นี่ ใบใหญ่มากเลย พอดีว่ามื้อนี้ทำเมนูล้างตู้เย็นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่อย่างละน้อย ผักกาดขาวหัวหนึ่ง หอมญี่ปุ่นก้านหนึ่ง ก็เอามาร่วมกันค่ะ แล้วก็เอามาผัด หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชวนรับประทานมากเลย หอมญี่ปุ่นหวานหวานค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับผัดผักกาดขาวใส่เต้าเจี้ยวเนาะค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลย สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ